ำไงดีวะ ขับรถไปให้ประสบอุบัติเหตุเหรอ หรือจะยังไง โดยไปเลยแล้วก็ ไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลูกเมีย
เฉลย ฟับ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  เรื่องของคุณคิงนั่นเอง อ้าวอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับคุณคิงครับ
คือจริงๆแล้วก็มันช่วงโควิดแหละครับ
ครับ
ช่วงโควิดแรกๆก็เรา มันเป็นโรคใหม่ที่มันเข้ามาในเมืองไทยด้วยเราไม่ได้มีแผนเตรียมตัวไว้แต่ตอนนั้นเราก็มีเงินเก็บอยู่เงินเก็บตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณสัก300,000 ได้ทองก็ประมาณ5
โอ้โห
บาทใช่ไหมแต่ว่าพอมันช่วงไม่มีงานอะช่วงไม่มีงานที่เขาให้หยุดงานเงินมันก็เริ่มหมดเรื่อยๆเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นราชาเงินผ่อน
อืม อืม
บ้าน2 หลัง
ครับ
ครับ
หลังหนึ่งของเราอีกหลังผ่อนให้แม่รถยนต์2 คันรถเราคันหนึ่งรถเมียคันหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ยก็ผ่อนผ่อนผ่อนมันมีแต่รายจ่ายจนเงินเก็บหมด
ครับ
ต้องเอาทองของเมีย ไปขาย ก็เริ่มหมดแล้วพอเริ่มหมดช่วงนั้นปุ๊บทำยังไงสถาบันการเงินยังไม่เข้ามาช่วย support เรา
อืม
มีแต่จะโทรมาตามว่าครบกำหนดแล้วนะคะ ช่วยเอาเงินไปจ่ายให้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ทำงานครับก็คือเขาสั่งให้หยุดให้อยู่บ้านแต่คำพูดเขาอะ ช่วยไปหามาจ่ายได้ไหม คือถ้าหาได้จะเป็นหนี้ทำไมวะจะหยุดทำไมในใจเราคิดแบบนั้นเราก็ตอบกลับกับพนักงานเข้าไปช่วยพูดดีๆหน่อยได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยตอนเครดิตเราดีๆเนี่ย คือ คุณยื่นข้อเสนอกู้ไหมกู้ไหมกู้ไหมแต่พอวันเนี้ย เราไม่ได้นั่นเองแต่คำพูดมันเหมือน
แทง
มันแทงใจนะ
ก็จนมาคิดว่า เอาไงดีวะ ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่โควิด บ้านสองหลังเกินตัวไปไหมวะ รถสองคันเกินไปไหม
อืม
เอายังไงดีเพราะมันไม่มีแล้วไม่มีทางที่จะหาเงินตรงไหนมาได้ละ
ครับ
นึกขึ้นได้ บ้านที่เราผ่อนไว้อะมันมีประกันอยู่ประกันค้างงวด
อืม
ในสัญญาระบุไว้ว่าถ้าเราเสียชีวิตเมื่อไหร่
อืม
เราจะปลอดภาระหนี้
เขาเรียกประกัน
ทรัพย์สมบัติเป็นของทายาทรถยนต์ประกันค่างวดถ้าเราเสียชีวิต เป็นของลูกเมีย
อืม
ซึ่งเราให้ไว้หมดประกันชีวิตที่ทำไว้
ครับ
มันเป็นของลูกเมียทั้งหมด
อืม
ก็มานั่งคิด ถ้ามันที่สุดจริงๆ เอาไหมวะ และจะตายแบบไหน
อืม
ที่จะได้ประกันเพราะเรารู้ว่าฆ่าตัวตายอ่ะมันไม่ได้แน่ๆจะทำไงดีวะ
ฆ่าตัวตายไม่ได้แน่
ขับรถไปให้ประสบอุบัติเหตุเหรอ หรือจะยังไง โดยไปเลยแล้วก็ ไม่ทิ้งภาระไว้ให้ลูกเมีย ณตอนนั้นคือแบบ จุดนั้นผมคิดเพราะยืนอยู่หลังบ้าน คือมันไปไหนไม่ได้
ครับ
ก็อยู่หลังบ้านคนเดียวแล้วก็คิด จนกลับเข้ามาบ้าน มาถามเมียว่า <coughs> เรายอมทิ้งกรุงเทพไหม ที่ดินที่เราเคยซื้อให้แม่ยายที่เมืองกาญ มีอยู่2 ไร่ บ้านที่ปลูกไว้ที่ประจวบที่บ้านพ่อไม่อยู่ พ่อแม่เรามี
อืม
เอาแม่บ้านกรุงเทพ ไม่อยู่แล้ว เมียทนได้ไหม ถ้ากลับไป แล้วคนจะมองว่ามึงเป็นไอ้ดาราตกอับ
อืม
เรารับได้ไหมตรงนั้น เมียบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องอยู่กรุงเทพ กลับก็กลับ
ครับ
แต่ขอให้เราได้อยู่กันเป็นครอบครัว พอมันมีคำนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันทำให้ผมคิดว่า เฮ้ย ครอบครัวเขายังต้องการเรานี่หว่า
อืม
แล้วจะหนีเขาไปทำไมวะ เขาไม่ได้กลัวความลำบากเลย
ใช่
มันก็กลายเป็นเหมือนว่า เขาฉุดเราขึ้นมา คำว่าครอบครัว ฉุดเราขึ้นมาให้เรา ลืมคำว่าจะฆ่าตัวตาย ก็มาคิดว่าจะทำยังไง ก็เลย search หาเล่น Facebook ไปเรื่อยก็ไปเจอเพื่อน สมัยเรียนที่เขาขาย ไอ้ปลาหวานปลาโอกะแลอะไรเงี้ย เราก็เลยทักเขาว่ายังทำอยู่ไหมเราอยากขายออนไลน์ ก็เลยเริ่มลงทุนจากเงิน 2,000 บาทที่เหลือตอนนั้นเหลือแค่นั้นจริงๆเราจะเอาก้างปลามาขาย
อืม
เพราะเราเป็นคนชอบดื่มเพราะมันเครียดอะไม่รู้จะทำไงก็ดื่มถ้ามันจะได้หลับ ก็ตัดสินใจสั่ง ด้วยเงิน 2,000 สั่งไปเลย แต่พอของที่มาณวันที่มาถึงอะเราเปิดออกมาเราไม่เจอก้างปลาเลย
เจอแต่
มันเป็นเนื้อปลาทั้งหมด เราก็บอกอ้าวเราตั้งใจจะขายก้างปลาแล้วเงิน 2,000 ล่ะ ขาดทุนตั้งแต่จะเริ่มก็ไปโวยวายเพื่อน เพื่อนก็แคปแชทมาให้ดู ก็ด้วยความที่เราเมาอะคำว่าก้างหายเหลือแต่คำว่าปลาที่เราสั่งไปล้วนๆนั่นน่ะ แล้วก็ได้เพื่อนน่ะช่วยไอ้โป๊ป
อ่า
มันบอกเฮ้ยถ้าอยากขายอะ ช่วย ถ่ายรูปให้
อืม
แฟนคลับก็มาช่วยซื้อ
โอ้ดีดี
มาดามแป้ง ก็มาช่วยเหมาไปทำบุญ
อ่า
อืมสาธุ
พอมันเป็นข่าวรายการมาช่วยกันทำข่าวขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยเพราะมันเป็นข่าวก็ทุกคนมาช่วยกันซื้อ ทำให้ตอนนั้นอ่ะ ผมก็มีเงินมากินมาใช้
เลี้ยงครอบครัว
มา จ่ายค่าเทอมให้กับลูกได้
ครับ
แล้วเราก็หยิบอาชีพนี้มาตลอดมาทำจนทุกวันนี้